นมปังอยู่ เอ่อ เอาผัวไปด้วย ก็ให้มัน ก็ให้ผัวพูดสิ อา คิดลึกอีกแล้ว <chuckles> เขาเอาผัวไป ก็ให้ผัวพูดสิ อ๋อ <chuckles> <laughs> โอ๊ย เนาะ เจ้าก็ดายเนาะ เขาทำภาษามือก็นะ เออ จะ <laughs> จะ <laughs> โอ๊ย เนาะ เออ ใช่ ก็ให้ ก็ให้ เอ่อ พี่ถามหน่อย <laughs> พี่ <laughs> จะทำท่าทำไม ก็ให้ผัวพูดสิ เออ ถามอะไร ถามอะไร <laughs> ก็ไม่ <laughs> คนใบ้อยากได้แว่น อืม อา ทำไงคนได้ คนใบ้อยากได้แว่น ทำเป็น กลม ๆ ที่ดวงตาไหม จะทำท่าไหนล่ะ คนใบ้อยากได้แว่น คนใบ้อยากได้แว่นทำไง ก็ทำท่ากลม ๆ ที่เป็นดวงตาล่ะ อืม ถูก เออ อ้าว ถามอะไรอีก เร็ว ๆ เร็ว ๆ <chuckles> จะไป แล้ว <laughs> เบื่อพี่ขุนแผนว่ะ โอ้ ตีนกาขึ้นแล้วเนี่ย ไหนบอกว่าหัวเราะวันละครั้ง สอง ครั้งไง นี่หัวเราะไม่หยุดเลยนะ แล้วอยากได้สบู่ พี่สุ พี่สุสวัสดีค่ะ สุริยมาศนะคะ อันนี้สวัสดีพี่สุค่ะ พี่สารพัด เรื่องเล่านะคะ มาจากพี่นงคานนะ พี่นงนาถนะคะ เอ่อ พี่แอน พี่แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แอน พี่แอนราณีนะคะ สวัสดีค่ะ อยากได้สบู่ก็ต้อง ก็ต้องทำมือไหม มือถูๆกันไหม สบู่ เลิฟที่ สี่สิบห้า จากพี่แอนราณีนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำมือสองอันถูๆไหมถูกอีก อ่ะ อ่ะ มา มาถามอะไรอีกเร็วๆ ปัญหาเยอะนะเราเนี่ย อืม คำถามเยอะจังเลยเนี่ย อะไร อยากได้แว่นตาทำท่าอะไร อ่ะ ก็ทำท่ากลมๆ เอานิ้วมี เอานิ้วชี้กับนิ้วมือใส่ที่ตา อ่ะ อยากได้แว่นตา อยากได้สบู่ก็เอามือถูกันสองสองอัน เออ มือสองข้างซ้ายขวาถูกัน อยากได้สบู่ อ่ะ แล้วถ้าคนตาบอด อยากเห็น <laughs> ถ้าคนตาบอด มันจะเป็นไปได้เหรอ <laughs> <laughs> อุ๊ย เนาะ มันจะเป็นไปได้เหรอ ถ้าคนตาบอดอยากขี่มอเตอร์ไซค์ ทำท่าไหนล่ะ คนตาบอดอยากขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องทำเสียงไหม บึ้น ๆ ไหม เออ ทำไงล่ะ ทำเสียงเหรอ ทำเสียงบึ้น ๆ ไหม มันจะเป็นไปได้เหรอ คนตาบอดจะขี่มอไซค์ได้ไงล่ะ ก็บอก <laughs> พี่ขุนแผนหนูบล็อกพี่แล้ว หนูบล็อก หนูบล็อก <laughs> ตีนกาขึ้นเท่าไรแล้วเนี่ย เนี่ย ไหนบอกว่าหัวเราะวันละครั้งไง ปีละครั้ง สอง ครั้งไง บอกหัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสไง เป็นไงล่ะเนี่ย <laughs> หัวเราะอายุยืน โอ๊ย เนาะ มาหลอกถามกันอย่างงั้น ไปแล้ว อยากกินไส้กรอก <laughs> ไปแล้ว อยากกินไส้กรอก อุ๊ย บ้าบอ ๆ เนาะ อืม สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ สวัสดีค่ะ โอ้โฮ ทำไมกล้องหน้ามันมัวอย่างงี้ทุกคน คือมัวมาก สวัสดีนะคะ ทำท่าได้นะ <laughs> ทำท่าได้นะ โอ๊ย เนาะ เนี่ยหลอกแกล้งแอนแล้วเนี่ย พี่ขุนแผนเนี่ย มาหลอกแกล้งกันชัด ๆ เลยเนี่ย อืม คนเล่าอะเนาะ คนเล่าเนาะ เออ หน้าต่างภาษาอังกฤษว่าไง Window <chuckles> <chuckles> อะไร ต่อ อะไรต่อ <chuckles>